โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณตรงข้ามโรงเรียนเซนโยเซฟค่ะ ถนนสวรรค์วิถีนะคะตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาร้านส้มตำค่ะ พิเศษมากๆเลย ร้านนี้นะคะ มีแกร็บฟู้ดมารับเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นร้านชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์ด้วย นั่นก็คือร้านส้มตำป้าเทียนค่ะ จะอร่อยขนาดไหนจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะทำไมแกร็บฟู้ดเยอะจังเลยอันนี้เป็นบริเวณที่นั่งนะคะ แล้วก็แกร็บฟู้ดนี่รอเต็มเลยนะคะ อันนี้ชื่อป้าเทียนปะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูป้าเทียนตำกันนะคะ อืม
ทำทั้งหมดทำสาม
ส้มตำราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาท
อะไรอะไรใหญ่ครกคือครก ตำนี่ก่อนดิ
ทำอะไรก่อน
ปลาร้าปลาร้าหนึ่งปูปลาร้าสอง
อืมหอมปลาร้าจังเลยอยู่ตรงนี้ เออหอมมากเลย
ทั้งหมดสามเนี้ยเลย
ใช่ใช่จ้ะ
อืม ผึ้งเออที่บินบินอยู่นี่เป็นผึ้งนะคะ เออ
พี่สาวทำอะไรอยู่
เชิญค่ะ
ตับหวาน
อืม
เผ็ดน้อยนี่หว่า
<laughs>
เกือบไปแล้ว
นี่ อันนี้ตำอะไรจ้าแม่เทียน
ตำปลาร้าจ้า
ตำปลาร้านะ หอมปลาร้านะคะ
ตับหวานใส่ถุงนะ
ถ้าหนูขวางบอกได้นะคะ
ครับไม่เป็นไร
นี่ค่ะ ใช้เป็นมะนาวเป็นสดๆเลยนะคะ มา นะ แม่เขาก็จะปรุงนะคะ มีนี่น้ำมะขามเปียกนะ ใส่น้ำเชื่อมไปนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้า อ่า
เก้าหกศูนย์ค่ะ
อือหือ
เจ๊มันมีอะไรบ้างวะ
น่าทาน
มีปลาร้าหนึ่งถุงปูปลาร้าหนึ่งถุงหนึ่งจาน
น่ากินมากค่ะ
ศูนย์เฮ้ยหกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์
ถุงหมดว่ายายสาวขอถุงหน่อยสิ
แม่ อันนี้กี่โคกอะคะแม่
สามครกค่ะ
อ๋อสามโคก โอ้ถึงว่าทำไมเยอะจัง
นี่ไง
อืม
ไก่ใหญ่ไง
อืม
สั่งไก่เล็กไปยัง
อืม
นะยังไม่สั่งสั่งแต่ไข่
ไก่เล็กอีกสอง
ไข่
ยำหมู
ตำปูปลาร้าก็อยู่ที่สามสิบบาทนะคะ ตำปูปลาร้าน่าทานมาก ร้านนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
สิบโมงถึงหกโมงเย็นลูก
หกโมงเย็นครับ
สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ มาที่ร้านป้าเทียนได้เลยค่ะ ส้มตำป้าเทียนมีหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ยำ ต้มแซ่บ ข้าวเหนียวไก่ย่าง คอหมูย่างอะไรมีหมดเลยนะคะ
แปดหกห้าครับ
โอ้โห นี้ตำป่า เหมือนตำป่าเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อือหือ ร้านนี้เขาหอมน้ำปลาร้ามากเลยค่ะ มี เอฟ ซี แนะนำให้มากินนานแล้วแม่
อ๋อ
หาร้านไม่เจอตอนแรก
โอ้ย
ค่ะ
ไม่ได้ครบไม่ครบเลยเยสาวทำไอ้นี่ด้วยนะยำเลต้มแซ่บก่อนเลย
อ่ะ เอาเหรอ ได้แล้วเหรอ อ่า โอ้โห คือส้มตำไทยกับส้มตำปลาร้านี่แยกครกกันนะคะ ร้านนี้อ๋อ
แยกค่ะ
ร้านนี้เขาแยกนะคะ
ยำเลต้มแซ่บก่อนแล้วก็ตับหวานสอง
อืม อ่า นี่
เนาะท้ายไก่สองชิ้นฟรี
ส้มตำไทยหอมๆนะคะ ดูแม่ใส่นะคะ มีน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย ที่แมลงที่เห็นนี่คือเป็นเอ่อผึ้งนะเป็น
ผึ้งค่ะผึ้ง ไม่ใช่แมลงวันผึ้งจ้า
อ่า เป็นผึ้งนะคะแม่ อ่า
สี่หกห้าครับ
นี่นี่ตำไทยปู
โอ้วันนี้น้อยนะเนี่ยปกติจะเยอะผึ้งอ่ะ
อ๋อ ปกติจะเยอะใช่ไหมแม่เออนี่
เยแตน
อันนี้ขาดหมูจิ้มเองเนี่ย
โอ้โหน่ากินมากค่ะ
เอาข้าวเหนียวสามข้าวสวยหนึ่งมาให้น้องค้าหน่อย
อันนี้ขาดตับหวานเองเนี่ย
ว้าว
ตับหวานสั่งแล้วก็ต้องอันนี้ก่อนแล้วก็ถึง
น่าทานมากค่ะ
เหนียวสามมันโต๊ะ
เขาสวยไปยังสินะ
แม่ขายมากี่ปีแล้ววะจ๊ะ
เกือบยี่สิบปีแล้ว
เกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ
ไม่ไม่เกือบเกินแล้ว
โอ้โห น่ากินมากค่ะ
เกินแล้วมั้ง
โต๊ะหนูแน่ๆเลยนี้
มา
อันนี้เป็นมุมขายไก่ย่างนะคะ
วันนี้เขาไม่เอามาลงนะให้คนเขาส่งให้ผมเลยครับ
ลงเรื่อยๆเลยนะคะ ไก่ย่างชิ้นเท่าไหร่อะจ๊ะ ยี่สิบบาทนะคะ อ๋อ เราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาน่องหรือเราจะปีกใช่ไหมคะ เออ เลือกได้นะคะ อืม วันหนึ่งเห็นบอกว่าใช้สามร้อยชิ้นเลยนะคะ ร้านนี้ แล้วก็เป็นย่างแบบเตาถ่านนะคะ หอมๆนะคะเพื่อน ย่าง น่ากินมาก นะ
ไม่ใช่
อ่า ของหนูใส่ไปแล้วเนาะ อ่า นี่ อันนี้หนึ่งชิ้นนะคะ
ยำเผ็ดเอาไปย่างเหมือนกัน
เขาก็จะหั่นให้ลูกค้าก่อนนะคะ
ยางซุปหน่อไม้ยำปูตับหวานยางเออซุปหน่อไม้ทำไปแล้วเตือนเมื่อกี้
อืม โอเคค่ะ เป็นเมนูนะคะ
สี่ห้าแปด
นี่ค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ ต่อไปตำไข่เค็มนะคะ ส้มตำอะไรคนสั่งเยอะสุดอะคะแม่
โอ้ก็เฉลี่ยเฉลี่ยพอกันนะลูก
อ๋อ พอกันนะคะ
ใช่
ดูแม่นะคะ
ซุปหน่อยำหมูต้มแซ่บ
เฮ้ย
อ่านั่นแหละรวมกันทั้งหมดซุปหน่อยำหมูต้มแซ่บ
คนนี้ไม่
ก็มันมีซุปหน่อธรรมดาไหม
เออลืมไม่บอกซื้อไข่เค็มมาให้
อืม
พอมีโทรศัพท์เปล่าวะ พกไหม
เขาไม่โพก เดี๋ยวตามตัวเจอ
นี่ค่ะ นี่เป็นตำไข่เค็มนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
อุ้ยขอโทษค่ะ
หวานต้มแซ่บใส่ถุงเหรอ
นี่นี่นี่
น้องเธอเก็บตังค์
น่ากินมาก
ของน้องไม่ต้องพี่ก็ได้ให้น้องเขาทำ
ได้
แม่ตำไข่เค็มก็สามสิบเหรอคะ
ใช่ครับถ้าขับ
อ๋อสามสิบจ้ะ
ฮะ
ถ้าถ้าอย่างเดียว
โอ้โห
ถ้าอย่างเดียวสามสิบถ้ามันมันมีหลายราคาหลักสาม
สุดยอด ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่
ร้อย
อ่าพริกแห้งนะคะ
แม่ครับ
ใช่พริกสดไม่ได้ใส่มันเหม็นเขียว
อ๋อ อ๋อพริกสดเหม็นเขียวนะ
นอกนอกจากลูกค้าจะกินนะถึงจะให้
อืม อันนี้ตำอะไรคะแม่
ตำปลาร้ากุ้งสด
ตำปลาร้านะคะ กุ้งสด อ่า ตรงนี้ก็มีกุ้งสดนะคะ อืม ก็ช่วยกันทำนะคะ
ใส่ปลาร้าเนี่ยรอไว้ แล้วก็ยำหมูว่าไม่ตก
อ่ะ นี่นะอันนี้กลับบ้านนะ
กลับบ้านจานเสียบไว้ให้ผมหน่อย
อ่า คือแม่ใส่มะละกอก่อนแล้วก็ค่อยใส่เครื่องนะคะ
ข้าวเหนียวหมดเหรอ
อ่า มะเขือเทศมา
อ่าไม่ต้องนับข้าวเหนียวเหลือยังเหลืออยู่ไม่ต้องนับ
อ่า น้ำมะขามนะคะ
ได้
น้ำเชื่อม นี่ค่ะ ปลาร้านี่ปลาร้าของเขานะคะ น่ากินมาก ตามแล้วจ้า
ของนาย
หอมปลาร้าจริงๆเลย อันนี้ก็สามสิบไหมจ๊ะแม่
อ๋ออันนี้กุ้งสดด้วยไม่ได้
อ๋อกุ้งสดโทษทีค่ะ
ใช่ปลาร้ากุ้งสดไม่ได้
อ่า ปลาร้ากุ้งสดเท่าไหร่คะแม่
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทก็ใส่ส้มตำไป
ยำหมูให้ผมหน่อย
ก็จะเป็นตำปูปลาร้ากุ้งสดนะคะ
ต่อด้วยต้มแซ่บอีกถุงหนึ่งเพิ่งมา
ใช่
อืม น่ากิน เชิญค่ะ ชอบร้านนี้นะคะ
ไม่เอา
อ่า ปรุงก่อนนะคะ ใส่มะขามเปียกจ้า น้ำตาลนะคะ
หยิบแตงให้แม่ด้วย
นี่ คุณแม่ตำนะคะ อืม ดูดิถั่วแบบโอ้โห นี่หนึ่งครกนะคะ โอ้โห
ได้
ให้กันเยอะแบบนี้เลย ค่ะ
ถ้าเยอะไม่ใช่หนูมาถ่ายนะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ อ่า อ่า อืม แม่ให้อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ นี่ดูยำคอหมูย่างกันต่อนะคะ อ่า เชิญค่ะ ลูกค้าเอาบิลมาให้แล้ว
ครับทานนี่นะพี่
นี่ยำคอหมูย่าง ชุดเท่าไหร่คะยำคอหมูย่าง
อ่าที่ร้านสี่สิบในแก๊ปห้าสิบ
อ๋อ สี่สิบบาทนะคะ อืม น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ อืม แหลมแหลม เมื่อกี้กินซุปหน่อไม้แม่ก็อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อ๋อ อร่อยค่ะแม่ อืม อ่า
หน่อไม้เหลือแค่ถุงเดียวนะแม่
อ่ะ ซุปหน่อไม้เหลือถุงเดียวแล้วนะจ๊ะ ซุปหน่อไม้เหลือถุงเดียวแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่
พี่ ทำอะไรซุปหน่อปลาร้าปะอ่าใช่
นี่
ปลาร้า
น่ากินมากค่ะ ซุปหน่อไม้
หน้าที่ติ่งสั่งอ่ะ
ของผมสี่ไม้
ต้มทรงต้มแซ่บอะไรก็มีนะ
มี
อ่า นี่ค่ะ
มาใหม่เจ๊สาว
มีอะไรมาก
ซุปแคบถ้วยหนึ่ง
ต้องแซ่บด้วยนึง
แค่นั้นแหละ ตำแตง
อันนี้ใส่ถุงใส่จานวะ กลับบ้าน แตงแตงตรงนั้นแซ่บ
ยัง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ โหชอบเลยอะโมชอบกินถั่วอยู่แล้วด้วยอะ เส้นนี้แบบแทบไม่ค่อยมีเลยมีแต่ถั่วนะคะ จากที่เห็นนะ ชิมน้ำด้วยค่ะ ครั้งแรกเลยร้านนี้ค่ะ เอฟ ซี บอกให้มากินนานแล้วแต่ยังไม่ได้กิน อืม อืม กินเส้นหน่อย อืม อืม ส้มตำไทยรสชาติโมเลยค่ะ เป็นแบบหวานเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เค็ม คือหอมอะค่ะ ร้านเนี้ยทำหอมแล้วก็ทำรสชาติได้พอดีเลยค่ะ สมกับเป็นส้มตำไทยเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามากินส้มตำปลาร้ากัน ขายไม่แพงนะคะร้านนี้ อืม ปลาร้าหอมมาก อืม อืม มีน้ำมากุกกิกนะโมชอบกินน้ำนะ อืม นัวมาก ปลาร้านะคะ มีความหอมนะคะ แล้วก็แบบ หวานเปรี้ยวเค็มกำลังดีอะค่ะ หวานไม่มากโมชอบเลยค่ะรสเนี้ย เดี๋ยวเรามากินซุปหน่อไม้กันต่อนะคะ นี่ตั้งแต่ไปกินซุปหน่อไม้ที่ตลาดหน้าองค์การมาก็อยากกินซุปหน่อไม้มาตลอดเลย <laughs>
มันจะเป็นแบบ
ฮะ
แบบ
อืม อ่ะ
ใส่ปลาร้า
อืม แต่จริง ซุปหน่อไม้ที่นี่นะคะ เป็นซุปหน่อไม้อีสานแท้นะคะ เพราะว่าเขาใส่ปลาร้าค่ะ มีความอร่อยลงตัวเลยค่ะ หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ โมชอบรสนี้มากๆเลยค่ะนะคะ อืม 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 ข้าวเหนียวนุ่ม อืม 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 ต่อไปตับให้แม็กกินไหมตับ อืม ตับหวานอ่ะ อืม อืม นุ่ม เหนียว
แห้ง
อืม เดี๋ยวโมขอตัวกินก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวกินก่อนนะคะ
อันนี้ล้างมือแล้วเหรอ หวานเปรี้ยว